แย่งเราเขา เขาตกเขาเส้นชัยก่อน
ช่างออสหนองดินแดงนะครับตกแต่งทำเสาให้สำหรับเรือขุนทัพบ้านทัพไทย ไทยวรินทร์จะนอกขุนช่างตกแต่งทำเสาให้สำหรับเรือ นางคำปิวจากบ้านวังยาง ห้ามเล่นการพนันนะครับถ้าความคิดไม่ตรงกันก็ เทเขา เอาแล้วไงโอ้ มาแล้วจ้า เรือจากผู้คนไปนี่เราเอาแล้วเว้ยประเภท55ฝีพายสิ่งด้วยพระราชทานสมเด็จพระนิธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชชนนีต่างคนต่างใครต่างคนต่างวิ่งต่างนี้ที่คุณตลกเราต้องออกมองได้แล้วกันนี้นะเอาแล้วเว้ยตายเป็นตายหัวเพียงหัวท้ายไปไหนถึงหนองยังบอกไม่ได้นะจ้า
ดูไม่ออกบอกไม่ได้นะครับระหว่างขุนทัพกับเรือหนีเรือ
โอ้ยออกมาหลาย
เจอใครไม่เจอเจอกับน้ำกระตุกทั้งบ้าน วังยาง
เอาไหลแล้วเอาไหลแล้ว
ไอ้บ้านที่คุณตลกของสนามเป็นบอกเป็นคนนะครับเที่ยวนี้ดูจากสายตาเว้ยหัวเพียงหัวหาเพียงหาแล้วก็อยู่ไหนไอ้บ้านที่เราต่างคนก็ต่างไม่ยอมคุณตักว่ายังไงคุณตักลองนับแล้วก็ดูจากสายตาแล้วคู่ขี้สูสีกัน
ไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว ไหลแล้ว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 
ต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างขยี้
อัน
ต่างคนต่างตับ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 
ไหลแล้วไหล
เอาละคู่ขี้สูสีดูตามทางกัน คุณทัพจะเอามาก่อนตั้งเบอร์ประตูไปใส่เอวแรงแซงมาก่อนเรียบร้อยจะหนีตลอดมาขุนทัพจากบ้านทัพไทยใส่เสื้อ
เศร้าไพ่แต่อยู่ที่
เอาละเว้ยเธอเข้ามา พันมาขุนทัพเริ่มดีขุนทัพเริ่มดีแล้วจ้าเอาจี้กันเข้ามาจี้กันมาลงน้ำแดงขนาดนี้ดูจากสายตาเป็นทางด้านของขุนทัพขุนทัพเรือแล้วไม่กันห้าจะว่าผีไปเอาละเว้ยเอาละวะเราก็เปิดไฟหงายมือพลู
ไพ่พิกัน
เข้าเส้นชัย
ไพ่พิกันอยู่
เขาดึงเขาดึงดึง
มาพี่มัน
เอาละครับกรรมการ
มันออกมาต้องออก
กำลังรวบรวมคะแนน
เข้าโกงเลยเข้า
1 บวก 1เป็น
พิดหมายกันอยู่
โอ้เป็นสอง
สิขึ้น
ครับกรรมการไม่รีรอนะครับ
มันก็หูจัก
ธงขึ้นสู่ยอดเสา เพื่อที่จะตัดสินเรือผสมเรือ
ถ้าไพ่ออกมา
ในเที่ยวแรก ผลปรากฏว่า เรือที่ชนะนะครับก็คือเรือในร่องน้ำแดง เรือขุนทัพเป็นผู้ชนะ เรือขุนทัพเป็นผู้ชนะครับพี่น้อง
มันดีดยาวมากแต่มัน